หาอยู่ ได้ไปหนึ่งแล้ว เห็นแล้ว มึงก็ตายยากจังวะ ใจ แม่งโดนลูกซองอีกกู <laughs> ว้าว1,100,000นะดิ สวย ซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใส่โค้ด Redeem ของ Creator นะครับ สามารถเข้าไปที่หน้าเว็บครับ ล็อกอิน แล้วก็ใส่โค้ดในส่วนของ gongza8888 ครับ เพื่อรับของรางวัลในเกมฟรีๆนะครับ อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้นะฮะ สวัสดีครับชาวเด็กเกมท่านนี่ผม gongza ครับ วันนี้ท่านในเกม Arena Breakout Infinite Season ที่ 2 ในเซิร์ฟเวอร์เทกันอีกแล้วครับ วันนี้ครับเรามากันอีกหนึ่งปืนที่เรียกว่าราคาถูกแถมค่อนข้างดีเลยในส่วนของ SG50 ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่งยังไงได้บ้าง แล้วก็แต่งแบบไหนที่ผมเอาไปเล่นนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับ และก่อนที่รับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD 2024 เพื่อรับส่วนลด 3% สูงสุดถึง 50 บาท ก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับ และตอนนี้นะครับทาง Termcodegame นะครับรับเติมในส่วนของ Arena Breakout Infinite ด้วยนะครับรวมไปถึง Arena Breakout ในมือถือก็รับเติมเช่นกันครับไม่ว่าใครจะเล่น PC หรือมือถือก็สามารถไปจัดได้เลยที่ Termcodegame ครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับโดยส่วนของตัวปืน SG50 นะครับหรือจะเรียกว่าซิกก็ได้นะครับใน SG50 นะก็เป็นปืนที่ราคาถูกมากแต่ก็มีข้อเสียคือลั่นช้านะครับก็แต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็โอเคนะผมก็ลองหยิบไปเล่นมาแล้วนะครับนี่ส่วนของตัวปืนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็มีข้อดีคือสามารถใส่ในส่วนของตัวลำกล้องยาวได้ที่จะเพิ่มระยะ ไกลขึ้นนะครับแล้วก็แรงถีบก็จะ control ได้ดีขึ้นแต่ตอนนี้ก็จะใส่ในส่วนของตัวอุปกรณ์ต่างๆได้เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ส่วนของ scope ใส่ได้เลยนะตัวปืนมีที่ใส่ scope ให้เลยซึ่งจริงเนี่ยตรงผมจะเปลี่ยนตรงนี้ด้วย นี่เป็นตัว กระโจมมือพรีเมียม นะครับก็เป็นตัวแพงสุดนะฮะนี่ใส่แล้วจะเป็นแบบนี้ก็จะสามารถติด grip นี่ grip มือได้เลยนะครับรวมไปถึงพวกเลเซอร์ต่างๆเนี่ยก็สามารถติดที่ตัวปืนได้เลยก็เรียกได้ว่าเป็นอีกปืนที่สามารถเอามาเก็บเอาไปเลเซอร์มาเก็บได้นะครับ ตัว grip มือไม่มีนะครับแล้วก็พันท้ายสามารถใส่ในส่วนของตัว SG50 ตัวนี้ได้พันท้ายพรีเมียมนะครับก็จะเพิ่ม stat มาพอสมควรเลยนี่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่เหลือก็ไม่สามารถใส่อะไรเพิ่มเติมได้เนี่ยอาจจะใส่ตรงนี้ได้เพื่อเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาหน่อยนึงแต่ว่าก็เล็งไวขึ้นนะแต่ว่าจริงไม่ต้องใส่ก็ได้ถ้าคุณใส่ตะขบไปแล้วนะครับ แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งคือ magazine ครับ magazine ก็มีเพียงแค่ 20 แล้วก็ 30 เลยนะครับแค่นี้เลยนะครับสำหรับตัวปืนนะซึ่งเดิมครับผมก็จะใส่ในส่วนของกระสุนที่เรียกได้ว่าเป็นกระสุนเรียกว่าทุกคนน่าจะต้องใช้กัน A1 เนาะก็ไปลงในส่วนของ map Lockdown ไม่ใช่ล็อกดาวน์ฟาร์ม normal นะครับก็เป็นปืนที่ยิงมันแล้วก็โอเค control ง่ายเพราะมันลั่นช้าครับไปดูกันว่าจับมันถ้าจะขนาดไหนครับผมไปครับ let's go ไปครับลุยกันกับซิก ผมอ้อมหลังเลย คิดว่าข้างหลังน่าจะมีคนนะ
What are you doing?
What? เห็นบอทก่อสี่ เฮ้ย คนดิ ไหนละวะ หาอยู่ ปืนอะไรอ่ะ อ๋อ มองเห็นว่าหมวกมันขาวนะเมื่อกี้ อ๋อได้ <laughs> พี่ประฟาร์มได้ UV เหรอแล้วเขายิงใครเขาเปิดไฟฉายทำไมวะ เงียบจังอ่ะ เสียงเดินข้างล่างปะ ได้ไปหนึ่งแล้ว
เปิดแค่ด่านเดียวใช่ไหม
อะไรนะ
ต้องเปิดด่านอะไรบ้าง
ก็ฟาร์มกับทีวีเหมือนเดิม ได้อีกหนึ่งสวย น่าจะหมดแล้ว โอ้เป็นการเก็บของที่ลำบากจัดเลยผม โยนมาเก็บข้างล่างดีกว่า ไม่น่ามีของอะไรคิดว่า เขาเล่นปืนนี้กันว่ะ แต่ต้องหยิบมาเล่นบ้างละเนี่ยปืนคอนเทนต์ <laughs> แต่ต้องหยิบมาเล่นบ้างครับกระบอกนี้ปืนคอนเทนต์เลยผมคอนเทนต์จริงๆอ่ะ เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน เห็นไหม
I don't know.
I don't know ด้วยขอบคุณครับ
Maybe.
เฮ้ยพูดถึงมีดฟันทำไมอ่ะ ใครเหยียบ นี่เสียงเหยียบหญ้าอยู่อุ้ย AK12 ด้วย มาปืนคอนเทนต์กูเก็บเลย โอ้กระสุนแบบประหยัดกันอีกแล้ว โอ้เก็บยันหมวกอะ เก็บยันหมวก3อะพี่ชายแต่ตัวเมื่อกี้คนแน่นอนเพราะ AK12 เนี่ย AK2 กระสุน3ด้วยน่ารักจัดๆ เสียใครวิ่งข้างหน้า MP5 โอ้ MP5 กระสุน4ด้วย อะอย่างเงี้ยคนแน่ อะอย่างเงี้ยคนแน่แม่จ๋าโอ้โหของมาอย่างเงี้ยคนแน่นอน ดูจากการเก็บของเนี่ยคนแน่นอนอย่างงี้ เก็บของให้หมดเก็บของให้หมด ของให้ดีๆเคลียร์เรียบร้อย4ตัวตัวนี้คนแน่นอน <laughs> วิ่งมาอย่างนี้ผมไม่คิดว่าจะมีคนสินะ เข้าใจได้เลยคงฟีลแบบฮ่าๆรอดแล้วเว้ยได้ของเยอะแยะละเตรียมตัวออกดีกว่า วิ่งมาหากระสุนนั่นดิครับ สวยอยู่ โอ้ย SG ออกเกือบล้านเหมือนกันนะครับใช้ได้ใช้ได้ นะครับ let's go ออมหลังเลย ข้างบนไม่มีบอทด้วยว่ะ ปกติบอทมันต้องเกิดไม่ใช่เหรอ ปักยาแดงดีกว่า ฝั่งตรงข้ามเลย มันมีทางจะขึ้นเซฟเท่าเราหรอกครับเพื่อน เงิน อุ้ยทอย
100 เมตรเลย
มีแน่บอกเลย เสียงวิ่ง
วิ่งไป <coughs>
เย้ยพี่ชาย แม่งโดนลูกซองอีกกู
ไปหนึ่ง
เกือบตายนะเนี่ยผมเนี่ยเกือบตายนะเนี่ย
ตัวเดียวปะ
ใช่คาดว่าตัวเดียว โอ้ เซตแบบยิงบอทเลยอะ เอาเกาะบอทมาเล่นน่ะ
บอท
เซตแบบเอาเกาะบอทมาเล่นน่ะ คนจ้าเห็นละ
เสียงปืน เนี่ยใครอะเนี่ยเรา
ตาย มีเหรอ หมวก5แล้วหมวก4 MD อ๋อใช้อักใช้อัก เหี้ยเสียงปืนคือไม่ชินเลยปืนอะไรวะจะถามมึงเอาปืนอะไรยิงกูอ่ะ ใครเขาโยนปืนให้กันวะนะ เฮ้ยเขาไม่เล่นเหรอ มึงโยนปืนให้เพื่อนด้วยวะ สุดเกิน เอ้า ไม่เอาเหรอครับ เอ้า แล้วเพื่อนก็โยนให้แล้วก็ไป เอ้า โหมันแต่งอักมา 250,000 เลยเหรอ มันใส่เก็บเสียงนี่หว่า แต่เขาดันยื่นมาแล้วเขาบอกอ่ะ เอาเพื่อนเอาปืนไป อักกับซิกโอเค ไม่แย่ P3 เอาไปเคาะดีกว่าอย่ากดรัว อู้ทองคำแท่ง ผมได้ทองคำแท่งมาก็ 200,000 ละ ได้ปืนอีก 250,000แต่ยิงตัวกะโหลกเลยนะแต่ว่าได้ออกเยอะมากอะไรวะงง ไปออก ตัวเดียว 700,000 นะฮะได้เพราะอะไรเพื่อนโยนของให้ <laughs> โอ้ย ซ้ายมีหรือเปล่า บอทก็ไม่เกิด บอทเล็ง หอบอทข้างล่างก็บอท บอทหมดเลย แต่ผมที่เสียงคอกม้าลงไปคอกม้าก่อน นะฮะบ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็ก โอ้ยเดือดอยู่เดือดอยู่เดือดอยู่
ขออินโฟ
บ้านเล็กอะเฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ บ้านเล็กมีบอทอยู่ น่าจะบ้านเล็กละทรงนี้บ้านเล็กละชาร์จบ้านเล็กกันอยู่
อ้อมไกลอ้อมไกลอ้อมไกลแป๊บนึงอ้อมไกลแป๊บนึง ขึ้นที่สูงขึ้นที่สูง
เซตใหญ่แน่ทรงนี้
จะเจ็ดเหรอ
ฮะ
ฮะ ฮะ เอ๊ะ <laughs> เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ค่อนข้างมั่นใจว่าเซตใหญ่เพราะถ้าเซตเล็กไม่น่าเนตกันขนาดนี้ แต่ผมเนตเข้าเลยมึงอยู่ข้างในกันใช่ไหมเพื่อนเอาไปเลย
ไหนอยู่ไหน
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน เนตเข้ายากอยู่อะบ้านเนี้ย
ไม่ยากหรอก วิ่งออกมาหลังว่ะ
อยู่ข้างใน
มีอีกข้างในข้างใน
เนตเข้าไปละผมเข้าชิดบ้านได้ละ ที่ฝั่งนี้ขึ้นไม่ได้ ฝั่งนู้นออกได้
เหมือนมันออกไปข้างนอก จะปัดแจ๊วะ
ผม
ปีนรถไปกูจะตายปะเนี่ย หลังวะ
เหี่ยวเหมือนกัน เห็นตรงนี้เลยตรงนี้เลย ผมหมดแล้วด้วยว่ะ ผมวิ่งออกขวา
ไม่เจอว่ะ อยู่ในบ้านเหรอ
เห็นแล้ว มึงก็ตายยากจังวะ มีอีกนะมีอีกนะ
เหมือนโซนหลังบ้านมีอีกนะโซนหนึ่ง
ใช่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 
อยู่
แถวข้างหน้าแถวตรงนั้นแหละ ขอผ่าแป๊บ หรือตัวนี้วะ
เอาเลย
หรือตัวนี้วิ่งออกไปวะ
188แล้ว
เออว่ะ ตัวเดียวเหรอ
สองตัว
ไม่ก็เข้าไปชาร์จกันข้างใน โอ้โห <laughs> ปืนอะไรวะเมื่อกี้ยิงแต่ดีไม่ยิงเข้าหัว อ๋อเนี่ยข้างในมีคนตาย2ตัวหมดละ
คือสปาร์ตัน สปาร์ตันวะ
อ่ะมีตัวตายอ๋อ3ตัวเลยเหรอข้างนอกอีกตัว
ไม่ผมยิงตัวเนี้ยตัวที่ผมตายข้างหลังผมยิง
อ๋อ ยิงคนละฝั่งกัน ก็3ตัวหมดละปิงหมดละ <laughs> แค่นี้พอ อย่างนี้เดินชิวน่าจะปืนเดียวกับนี่เลยปืนเดียวกันเลยวินเชสเลยปะหรือ G3 อะ 110โอเค
110 110 110
โอ้โหศูนย์แตกมา3เหรียญโอเค ได้อย่างนี้ค่อยรู้สึกดีหน่อย แม็ก110อ๋อมีเดี๋ยวนี้แม็ก110มี magazine โปร่งแสงด้วยเหรอ แม็กใหม่เหรอเก็บหมดอะเกาะก็เก็บ โอ้กระสุน5โอ้พระเจ้าช่วย
นี่ดูปืนดิ
ปืนอะไรอะ
ปืนเลยดูปืนเลย
ปืนอะไรอะ AK-12
เอ้ยลองถือลอง
ทำไมอะ อ้าว
แม็ก
เอาปืนบั๊กเมื่อกี้บอทยิงใครอะ โอ้โห โอ้ศูนย์พีพีอิ่มคุ้ม
<laughs>
มาละ
กระบอกนี้ก็เกือบ300,000นะ250,000
เออนี่บอทยิงใครอีกแล้วอะ หรือบอท บอทปะ
บอด
โอเค ขอยิงขอยิงขอยิง
บ
<laughs>
อดอันนี้บอด
อ๋อนึกว่าบอทคน
ไม่ใช่บอดคนอันนี้บอดธรรมดาเลย โอ้ยกล้องคนไอ้เหี้ย
แป๊บนึงกำลังไป
กล้องคน
แป๊บนึง
กูตายแล้ว ตายแล้ว
แป๊บนึง
ไปก่อน กูยิงนะ
อยู่ไหน โอเคโอเค ก็ว่าน่าจะคน มันมีระเบิดนะ ไม่ไหวถอยโอเค ยัง200อยู่นะยัง200อยู่นะ216เลยนะ ปืนอะไรล่ะ MP5
โอ้ยบนเขาบนเขาซ้ายบนเขาซ้ายบนเขาซ้าย
ข้างหลัง เออได้แล้วได้ละ นึงขอเพิ่ม energy ก่อน อยู่ไหนวะ
ตาย
อ๋อนั่นบอท scav บอทคน บอทคนเลย มันเอาลูกซองยิงเหรอ โอเค ปิงรถยังนะยัง200อยู่นะ204อยู่นะ มีคนเกือบแตกดีนะมันอ๋อมันมี2กระบอกเลยเหรอตัวนี้ก็อีกปืนหนึ่ง อ๋อตัวนี้บอท เก็บหมด มีอีกป่ะ
ไม่รู้ มี
อยู่ไหน
บนตรงศพเพื่อนแถวนี้เลย โอ้ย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 
ผมไม่เห็นนะผมไม่เห็นอ๋อเห็นไล่ละ สองตัวเลยนั่นน่ะ หลบเลยหลบเลยหลบเลย
ช่วยด้วย
มองให้อยู่มองให้อยู่ไอ้หนึ่งมองอยู่ ต้องรอมันดันน่ะ ดันมาละ ตาย
มีอีกวะ
ผมมีเสียงเดินอยู่ มีเสียงวิ่งข้างล่าง
หน้าผมหน้าผม
ล่างผมเลย ล่างผมล่างผมเลย โอเค
ตายตายตาย
มีเสียงวิ่งอยู่นะ ทำไมมันเยอะจังวะ ผมมองอยู่นะ M11 มองอยู่
น่าจะไม่มีแล้วเอ้ยเดี๋ยวตี้คนด้วยนะทำเป็นเล่น
คนดิ วิ่งอย่างนี้คนอยู่แล้ว
แต่งเต็มมาเลยอ่ะแต่งเต็มมาเลย
ผมกันให้อยู่แล้วกัน ปิงยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่อ่ะไม่ค่อยน่าลงไปว่ะ อยู่ข้างบนได้ก่อนแล้วกัน เนี่ยเสียงก็แถวๆเนี้ย ของบอท สแคปเกิดป่ะน่ะ ให้กินน้ำ
ผมไม่ได้กินผมกินเมื่อกี้ผมกินเมื่อกี้
โอเค โอเคโอเค
กินอะไรวะเนี่ย
ยิงบอทยิงบอทยิงบอท
ตายหรือยัง
ตายแล้วตายแล้ว
ไอ้ว่าเรารีบออกจากตรงนี้ไหม เออ SPTU เนี่ยเก็บได้นะ4 ช่อง
ไอ้ไม่ได้เก็บตัวนู้นเลยตัวนู้นผมอุตส่าห์ยิงได้เปลืองกระสุนชิบหาย โอ้โหดูปืนด้วยน่ารัก <laughs> ปืนไม่ใช่ก็น่ารักเกิน สตีนี้ก็ใจเย็นมากเลยนะกว่าจะมายิงกับเราได้ <laughs> เรียกว่าประหยัดพื้นที่ อุ้ยรวยจริงรอบนี้รวยจริง เก็บยัดเข้า โอเคแค่นี้แหละ
สวัสดี เติม พี่ดิก พี่ดิกพี่ดิกครั้งสุดท้าย
ของทางของวันเหรอ เอออันนี้แพงกว่าปิวเก็บหมดอะอะไรมีราคาเก็บหมดตอนนี้ อุ้ย อุ้ยของเพลงอันนี้ของเพลงสวย โชคดีที่มาก่อน วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว มันบอดเพิ่งเกิดอีกตีนึง บ๊ายบายเพื่อน ออกละ
สู้ๆ
<laughs> ว้าว1,100,000นะดิ สวย